สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้เราจะมาพูดถึง 10 Day Trading Pattern for Beginner EP ที่ 1 กันนะคะ 10 Day Trading Pattern for Beginner เราจะทำการวิเคราะห์แนวโน้มที่นิยมในตลาดหุ้น ซึ่งสามารถนำไปใช้กับเครื่องมือที่ซับซ้อนอื่นๆ เช่น สกุลเงิน คือสกุลเงินดิจิทัล นักเทรดรายวันมักใช้เครื่องมือเหล่านี้ เพื่อทำการซื้อขายด้วยเลเวอเรจในตลาดอุดมภัณฑ์ โดยมีการให้ความรู้เกี่ยวกับเครื่องมือเหล่านี้ คุณจะสามารถระบุจุดเริ่มต้นในตลาด และนำประโยชน์จากสถานการณ์ต่างๆ ที่เกิดขึ้นในแผนภูมิแท่งราคาได้ค่ะ การเทรดรายวันคืออะไร การเทรดรายวันหมายถึงการซื้อขายในตลาดการเงินภายในวันซื้อขาย โดยวิธีการเทรดที่เรียกว่า Day Trade ตำแหน่งที่เปิดไว้จะไม่ถูกดำเนินการข้ามคืน จะปิดภายใน 1 วันซื้อขาย การวิเคราะห์ในช่วงเวลานั้น เป็นไปตามกลยุทธ์การซื้อขายรายวัน โดยส่วนใหญ่นักเทรดรายวันที่ประสบความสำเร็จ ไม่แนะนำให้ใช้กรอบเวลาที่น้อยกว่า 15 นาทีค่ะ Day Trade มี 2 ประเภทดังนี้ 1. Scalping ใช้กรอบเวลาตั้งแต่ 1-30 นาที 2. การซื้อขายข่าวหมายถึง การซื้อขายระหว่างวัน ซึ่งนักเทรดรายวันรวมถึงนักเทรดสวิง คำนึงถึงปัจจัยข่าวนอกเหนือจากการวิเคราะห์พื้นฐาน และการวิเคราะห์ทางเทคนิค นักเทรดมืออาชีพรู้ทันเหตุการณ์โลก ส่งผลกระทบต่อตลาดอย่างไร และนำมาพิจารณากรอบเวลาที่เหมาะสมสำหรับ Day Trade ประเภทนี้ คือ 15 นาที 30 นาที และ 1 ชั่วโมงค่ะ ทำไมรูปแบบแผนภูมิจึงมีความสำคัญ รูปแบบแผนภูมิมีความสำคัญในการซื้อขาย เนื่องจากมีความเกี่ยวพันกันอย่างใกล้ชิดกับจิตวิทยาของการเคลื่อนไหวราคา การวิเคราะห์แผนภูมิราคาปรากฏตัวขึ้นครั้งแรกในศตวรรษที่ 17 สะดวกกว่าในการวิเคราะห์รูปแบบราคาของสินทรัพย์ ในแผนภูมิประเภทแท่งเทียน เนื่องจากแท่งเทียนญี่ปุ่นใช้ข้อมูลเพิ่มเติม การเปิดและการปิดราคา การเคลื่อนไหวของราคาสูงและต่ำ สิ่งสำคัญคือต้องไม่สับสนระหว่างการวิเคราะห์รูปแบบราคา กับการวิเคราะห์รูปแบบแผนภูมิแท่ง ซึ่งขึ้นอยู่กับการประเมินลักษณะของแท่งเทียน ขาขึ้นหรือขาลงค่ะ และนี่ก็จะเป็นรูปแบบกราฟประเภทต่างๆค่ะ รูปแบบแผนภูมิ Forex ทำงานอย่างไร รูปแบบแผนภูมิกราฟิกของ Forex เป็นแบบจำลองที่นักเทรดรายวัน ใช้เพื่อกำหนดแนวโน้มของการเปลี่ยนแปลงราคา ตามการเคลื่อนไหวในอดีต วัตถุประสงค์หลักของแบบจำลองแผนภูมิกราฟิก คือการให้ข้อมูลแก่นักเทรดเพื่อการตัดสินใจในการเปิดตำแหน่งระยะสั้น หรือระยะยาว นักเทรดมุ่งเน้นการทำกำไร โดยใช้ข้อมูลทางสถิติ และแผนภูมิกราฟิกในกระบวนการเทรดของตนเองค่ะ วิธีการอ่านรูปแบบแผนภูมิ รูปแบบแผนภูมิกราฟิกง่ายต่อการระบุ ด้วยความช่วยเหลือของแท่งเทียนญี่ปุ่น แท่งและเส้นตัวเลข รูปแบบแท่งเทียนในการวิเคราะห์กราฟมี 2 ประเภท ดังนี้ 1. รูปแบบการกลับตัวขาลงและขาขึ้น 1.1 รูปแบบแผนภูมิ Head and Shoulder และรูปแบบ Inverted Head และ Shoulder 1.2 รูปแบบแผนภูมิ Double Top และ Double Bottom 1.3 รูปแบบแผนภูมิ Rising Wedge ในแนวโน้มขาขึ้น โดยรวมและรูปแบบอื่นๆค่ะ 2. รูปแบบความต่อเนื่องของแนวโน้ม 2.1 รูปแบบแผนภูมิ Rising Wedge ในแนวโน้มขาลง 2.2 รูปแบบแผนภูมิ Falling Wedge ในแนวโน้มขาขึ้น 2.3 สี่เหลี่ยมผืนผ้าในแนวโน้มขาขึ้นและขาลง 2.4 รูปแบบแผนภูมิ Pennant ขาลงและขาขึ้น 2.5 สมมาตรสามเหลี่ยมจากน้อยไปมาก สามเหลี่ยมจากมากไปน้อย และรูปแบบอื่นๆค่ะ 10 รูปแบบ Day Trade ทั่วไป ในส่วนนี้เราจะพิจารณารูปแบบแท่งเทียนในการเทรดรายวัน 10 แบบ ที่พบบ่อยที่สุดในแผนภูมิ เมื่อซื้อขายกันในระหว่างวัน รูปแบบ Cup และ Handle รูปแบบแผนภูมินี้เกิดขึ้นได้ในกรอบเวลาต่างๆ รูปแบบเหล่านี้สามารถพบได้ในเครื่องมือทางการเงินที่ซับซ้อนเกือบทั้งหมด รูปแบบแผนภูมิ Cup และ Handle เป็นความต่อเนื่องของแนวโน้มหลักในทิศทางขาขึ้น แต่ก็อาจเป็นรูปแบบแผนภูมิการกลับตัวของแนวโน้มขาลง ตัวอย่างตามภาพนี้เลยนะคะ รูปแบบ Cup และ Handle ในแผนภูมิ Euro USD 15 นาทีนี้ คุณสามารถดูตัวอย่างวิธีจดจำรูปแบบของ Cup และ Handle ในสถานการณ์ปัจจุบัน เมื่อรูปแบบถูกสร้างขึ้นและระดับแนวต้านที่แตก ถูกทดสอบอีกครั้ง แนวต้านกลายเป็นแนวรับ และมีรูปแบบแท่งเทียน Bullish Hammer เกิดขึ้นเหนือ Cup การออกแบบรูปแบบ Handle เป็นสัญญาณการเปิดตำแหน่งยาว การเคลื่อนไหวของราคาคำนวณจากด้านล่างของรูปแบบ Cup ไปยังแนวรับที่สูงกว่า ควรวางจุดตัดขาดทุน หรือ Stop Loss ไว้ใต้แนวรับที่เพิ่งเกิดใหม่ค่ะ ตัวอย่างกราฟตามภาพนี้เลยนะคะ รูปแบบสามเหลี่ยม การปรากฏของรูปแบบสามเหลี่ยมในแผนภูมิทำให้ยากที่จะคาดการณ์การเคลื่อนไหวของราคา เนื่องจากมีรูปแบบแผนภูมินี้อยู่ 3 ประเภทค่ะ 1. รูปแบบสามเหลี่ยมสมมาตร การปรากฏของรูปแบบความต่อเนื่องประเภทนี้ ดูเหมือนการตีกรอบแคบของราคาที่แกว่งไปมา ระหว่างระดับสูงและต่ำ ในสถานการณ์ปัจจุบัน การทำนายการเคลื่อนไหวของราคาเป็นเรื่องที่ยากมาก มีความเสี่ยงสูงที่อาจเกิดกับดักขาลงและขาขึ้น ซึ่งอาจนำไปสู่การสูญเสียการเงินอย่างรวดเร็ว ซึ่งเป็นเหตุผลว่าทำไมจึงเป็นสิ่งสำคัญ ที่จะต้องรอให้รูปแบบสามเหลี่ยมได้รับการยืนยันขึ้นหรือลง และราคาจะรวมสูงขึ้น ขอแนะนำให้รอจนกว่าราคาจะทดสอบระดับที่เสียหาย การเคลื่อนไหวของราคาหมายถึงการเพิ่มขึ้นหรือลดลงของราคาที่สมมาตรค่ะ รูปแบบของ Symmetrical Triangle ตามรูปแบบนี้เลยนะคะ 1. รูปแบบสามเหลี่ยมสมมาตร ในแผนภูมิราคา UK Band 30 นาที มีการก่อตัวของรูปแบบสามเหลี่ยมสมมาตร Symmetrical Triangle จะเห็นว่ามีความพยายามในการดึงดูด ทั้งคนที่เชื่อว่าราคาจะลดลง และคนที่เชื่อว่าราคาจะเพิ่มขึ้น เราควรรอการพังทลายของรูปแบบสามเหลี่ยมก่อนที่จะตัดสินใจ และควรวางจุดตัดขาดทุน Stop Loss ไว้ที่จุดสูงสุดของช่องแคบ เพื่อให้ได้เห็นภาพที่แม่นยำมากขึ้น ควรใช้การวิเคราะห์รูปแบบแท่งเทียนของญี่ปุ่น หมีพยายามทะลุผ่านขอบล่างของรูปแบบสามเหลี่ยม อย่างไรก็ตามแต่กระทิงขับไล่การโจมตี จึงสร้างกับดักหมีของการบีบเทียน ในกรณีนี้คุณต้องรอการรวมราคาขั้นสุดท้าย แล้วจากนั้นค่อยเปิดการเทรดค่ะ ตัวอย่างตามภาพนี้เลยนะคะ 2. รูปแบบสามเหลี่ยมจากน้อยไปมาก รูปแบบความต่อเนื่องของรูปแบบสามเหลี่ยมจากน้อยไปมาก มีเส้นแนวต้านแนวนอนที่ชัดเจน เมื่อถึงราคาจะกลับตัวก่อเป็นจุดต่ำสุดที่เพิ่มขึ้นหลังจากบัญชี รวมราคาของสินทรัพย์จะทะลุผ่านระดับแนวต้านนี้ และราคายังคงเพิ่มขึ้นตามความสูงของรูปแบบจากน้อยไปมากค่ะ Ascending Triangle ตามรูปแบบนี้เลยนะคะ 2. รูปสามเหลี่ยมจากน้อยไปมาก แผนภูมิ BTC USD 30 นาทีนี้ เป็นตัวอย่างของการก่อตัวของรูปสามเหลี่ยมจากน้อยไปมาก ภาพตัวอย่างแสดงการก่อตัวของระดับแนวต้าน และระดับต่ำสุดที่เพิ่มขึ้น หลังจากนั้นมีการทะลุผ่าน Impulse ของราคา และการรวมราคาเหนือแนวต้าน หลังจากทดสอบระดับอีกครั้ง มีโอกาสที่จะเปิดตำแหน่งซื้อ โดยมีเป้าหมายที่ความสูงของรูปสามเหลี่ยมที่เกิดขึ้น ตั้งจุดตัดขาดทุน Stop Loss ในกรณีที่ถูกวางไว้ใต้เส้นแนวต้าน หักที่ระยะห่างของจุดต่ำสุดของแท่งเทียน Impulse ค่ะ ตัวอย่างตามภาพนี้เลยนะคะ 3. รูปสามเหลี่ยมจากมากไปหาน้อย รูปแบบความต่อเนื่องของรูปสามเหลี่ยมจากมากไปหาน้อยนั้น เป็นการกลับกันของรูปแบบสามเหลี่ยมจากน้อยไปหามาก ในรูปนี้มีระดับแนวรับที่ชัดเจน และการลดลงของความเสี่ยงสูงอย่างราบรื่น ซึ่งเป็นผลทำให้เส้นแนวโน้มราคาที่ต่ำกว่าถูกทำลาย และราคายังคงลดลงอย่างรวดเร็วตามความสูงของรูปสามเหลี่ยมค่ะ Descending Triangle ตามภาพนี้เลยนะคะ 3. รูปสามเหลี่ยมจากมากไปหาน้อย สามารถดูรูปสามเหลี่ยมจากมากไปหาน้อยในแผนภูมิ 15 นาทีของ XAU USD การก่อตัวของรูปแบบแท่งเทียนสามารถมองเห็นได้อย่างชัดเจน ราคาถูกปกป้องไม่ให้เคลื่อนต่ำกว่าระดับแนวรับหลายครั้ง ในเวลาเดียวกันมีการลดลงของจุดสูงสุดของเครื่องมือ หลังจากการรวมสินทรัพย์เฉพาะ ระดับแนวรับก็ถูกทำลาย และราคาก็ลดลง การขายระยะสั้นทำได้หลังจากราคารวมต่ำกว่าแนวรับเท่านั้น ควรวางจุดทำกำไรโดยการวัดความสูงของรูปสามเหลี่ยมเช่นเดียวกัน กับรูปแบบแท่งเทียนประเภทอื่นๆ และตั้งจุดตัดขาดทุน stop loss ในกรณีนี้อยู่เหนือระดับแนวรับค่ะ ตัวอย่างตามภาพนี้เลยนะคะ รูปแบบธง รูปแบบธงเป็นรูปแบบความต่อเนื่องของแนวโน้ม มี 2 ประเภท รูปแบบธงขาขึ้นและรูปแบบธงขาลง ราคาสร้างแบบเสาธงตั้งแต่นั้นมา ธงและการแบ่งการ impulse ของราคา เมื่อราคาออกจากรูปแบบธงตามความสูงของรูปแบบเสาธง รูปแบบแท่งเทียนนี้เหมาะแก่การซื้อขายระหว่างวัน ในกรอบเวลา 5 15 และ 30 นาที เป็นเวลาที่ดีสำหรับการเทรดรายวันค่ะ ตัวอย่างตามภาพนี้เลยนะคะ รูปแบบธง แผนภูมิ USD JPY 30 นาที แสดงการก่อตัวของธงขาขึ้นและธงขาลงอย่างชัดเจน หลังจากเกิดการเติบโตในธงขาขึ้น และการลดลงของธงขาลง ราคาจะถูกรวมเข้าด้วยกันในรูปแบบสี่เหลี่ยมผืนผ้า จากมากไปหาน้อย หรือจากน้อยไปหามาก ซึ่งเป็นรูปแบบที่เหมาะสมสำหรับการซื้อหรือขายหลังจากราคาออกจากรูปแบบแล้วเท่านั้น คำสั่งการตั้งจุดตัดขาดทุน ควรวางไว้ด้านล่างหรือเหนือรูปแบบธง ขึ้นอยู่กับว่าเป็นขาขึ้นหรือขาลง เป้าหมายสำหรับรูปแบบนี้เท่ากับความสูงของรูปแบบเสาธงค่ะ ตัวอย่างตามภาพนี้เลยนะคะ สรุป การวิเคราะห์นี้เน้นความสำคัญของการศึกษารูปแบบ Day Trade ภายในช่วงเวลาน้อยกว่า 1 ชั่วโมง และการใช้วิธีวิเคราะห์ทางเทคนิคเพื่อเพิ่มโอกาสในการซื้อขายที่สำเร็จในระหว่างวัน นอกจากนี้ยังกล่าวถึงกลยุทธ์การซื้อขายสำหรับรูปแบบบางอย่าง ซึ่งได้ลองในการปฏิบัติแล้ว การวิเคราะห์รูปแบบราคาใช้ได้กับเครื่องมือที่ซับซ้อน รวมถึงสกุลเงิน สกุลเงินดิจิทัล และหลักทรัพย์ค่ะ
ได้ความรู้ดีๆกันไปแล้ว ก็อย่าลืมเข้ากลุ่มหากินกับกราฟเทรดทอง เพื่อเป็นส่วนหนึ่งกับครอบครัวนักเทรดกันนะคะ